แชร์เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะคะเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงพี่มาจะพูดถึง thesis ของป่านคือตอนนั้นย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วที่หนูเป็นเด็กปีสี่คนหนึ่งที่อยากจะถ่ายทอดหนังสั้นเรื่องหนึ่งที่มันเกี่ยวกับประเทศไทย
ค่ะ
แล้วป่านก็เลยนึกถึงคือตัวป่านเองได้ไปเที่ยวจังหวัดน่านก่อนแล้วก็รู้สึกว่าจังหวัดน่านมันเป็นทางผ่านมากๆเลยแต่ตัวหนูว่าชอบมากจังหวัดนี้รู้สึกว่ามันสงบเงียบแล้วคนที่นั่นน่ารักน่านมีหลายอำเภอมากที่ป่านอยากจะแสดงออกมาแล้วป่านไม่สามารถพูดได้
ค่ะ ค่ะ
ป่านก็เลยเลือกที่จะใช้หนังสั้นนะคะเป็นสื่อสื่อหนึ่งที่จะบอกทุกคนว่าฮัลโหลจังหวัดน่านน่าเที่ยวมากๆนะมีอำเภอปัวมี
อืม ใดๆอ่า
มีคือใช่ใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกที่จะเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เขียนเป็นหนังรักเพราะรู้สึกว่าหนังรักเนี่ยสามารถเข้าถึงทุกคนเข้าถึงทุกเพศทุกวัยสามารถดูได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำเป็นหนังเรื่องนี้ออกมา